ต้องตายทุกคน ฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ย
อ้าวไอ้
ของราชบุตรอิสกรไม่ต้องพูดเยอะเข้ามา
วันหน้าหล่อๆของเขานี่ครับ
อย่าอยู่เลยไอ้บัตรซบ
โอ้โห
ไอ้อำไม่
หนูรู้จักมันไหมลูกไม่รู้จักกันใครวะเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร ย้อนกลับมา แต่งตัว ใส่บาตรพระแต่เช้าเลยครับวันนี้ครอบครัวของคุณนายลดา โอ้โหอีดีดี อีดีแดก
มึงใส่เหมือนมึงไม่ได้ใส่ยังไงเจ้ากลวะเฮ้ย
เทรนใหม่ค่ะคุณพ่อค่ะ
โอ้โห นี่ตื่นเต้นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนี่ยหุงข้าวหุงปลาตีสองตีสามเนี่ย ฮะมันยังไง
อ้าวคุณพี่ นี่คุณพี่ไม่รู้เหรอเจ้าคะว่าตอนนี้พระเด่นเนี่ยเขาไปบวชเป็นพระใหม่ทำบุญใส่บาตรกับพระใหม่เนี่ยได้บุญนะเจ้าค่ะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลยพระใหม่พระเก่าก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ้าว
เดือนปีไม่เห็นลุกอะไรขนาดนี้เลย
คุณพี่พูดอย่างนี้หาเรื่องนะเนี่ย
หาเรื่องอะไร
หาเรื่องหรือเปล่าเนี่ย นี่ชวนทะเลาะหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ค่ะคุณนายค่ะ
ดิฉันตั้งใจจะทำบุญตั้งแต่เช้าดิฉันเนี่ยอารมณ์ดีนะคะจะทำบุญคุณพี่อย่าขัดขอร้องเลยเช้านี้ อย่านะหุบปากด้วยแล้วพูดให้ดีด้วยน้องน้องมากันแล้วสกิเดทเด็ดเดี่ยวของแม่ มากันแล้ว
เห็นแวบๆแล้วค่ะคุณนายค่ะ
เอ
มาแล้วตอนนี้พระ
้ยเดี๋ยวทำบุญกันจ้ะ
โอ้โห
โอ้โห แม่ มาเป็น ฝูงแมงทับเลยโว้ย องค์แรกจะมาตายหน้าบ้านข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้องค์ที่ซ่องกันท้าจะดีดนะดูเลย เอาผาญี่ปุ่นก็มีด้วยเอาไป
มากันแล้ว
ยังไง
นิมนต์นะเจ้าค่ะ
ต้องเยอะมาขนาดนั้น เสียงอ่อนเสียงหวานแม่กำมิดกำเมียน ไม่เหมือนเวลาคุยกับผัวเลยเว้ยเฮ้ยขอในความคงความเดี๋ยวเถอะมึงวันนี้ไม่ต้องแยก
ไม่เกี่ยวกับหลวงตานะ คุณพี่ พูดอะไรเนี่ยอ่ะบอกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยพูดกันแล้วใช่ไหมว่าอย่าหาเรื่องนี่ชวนทะเลาะแต่เช้าเลยนี่อะไรเนี่ยเกรงใจเขามั่งไหมเนี่ย พระเนี่ยว่าโดนเนี่ยยืนกันเป็นแถวหมดเนี่ยเกรงใจเขาบ้างไหม บาปกรรมนะคุณพี่เนี่ยทำบุญแต่เช้าเนี่ยไม่เกรงใจเขาเลยเหรอ เนี่ย พระเนี่ย คุณพี่พูดให้ดีๆเอาใหม่เลยนะคะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เปลี่ยนอารมณ์ไว้เหลือเกิน
นี่ ตาจะปลิ้นออกมาอยู่แล้ว ไม่แดกฉันใช่ไหมเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
คน ที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจยืมอ้อมแขน
ใส่สักทีเถอะโยมตั๊กแตน
หยอกหยอก
ยอมรับโดยดีว่า มีเมียแล้ว
ยิงยงไม่เกี่ยว แม่ นี่ลูกตาพระนักเทศแล้วครับ แม่ โย่งตัวรับฝ้าบ้านดีจังเลยนะครับ แม่มีโย่งด้วย หายวะไม่ลบได้ยังไงโดนมาไล่คืนแล้วสมองฝ่อหมดแล้วมั้ง มีด่ากันด้วย หายตีแรงกว่าเมื่อวานนี่ก็อะไรอย่างงี้ โอ้ย กับข้าวดีๆทั้งนั้นเลยโว้ยมีทั้งหมูทั้งเห็ดทั้งเป็ดทั้งไก่เอาเถอะวะเดี๋ยวตะคืนบ้านไปนะมึงไม่มีอะไรให้ข้ากินกูจะแทงให้บินจ้ำเลย
คุณพี่
ไร
ดิฉันอารมณ์เสียแล้วนะคะบอกแล้วใช่ไหมเนี่ยว่ากลับพระกลับเจ้าเดี๋ยวคุณพี่มาหึงได้ยังไงบาปกรรมไม่เนี่ยดูสิจะทำบุญแต่
ทนไม่ไหวแล้ว นี่มีแต่พาวัยรุ่นล้วนเลย ไปใส่บ้านนี้ เยอะแยะไป
มัวแต่ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละนี่ถ้าเป็นพระวัดอื่นนะเขากลับวัดกันหมดแล้ว
โอ้โห
เถียงกันจัง ดีนะเป็นพระวัดนี้เขารอได้
ลงตาเลยจ้ะ
หลวงพี่ค่ะหลวงตาค่ะ
นี่ดิ จัดการสิ ไม่น่านิมนต์มาเลยวุ่นวายว่าลารามอึ๊บ ฮึบ เออ วุ่นวายวุ่นวายจริงๆโอ๊ย คุณพี่นะคุณพี่
ไป
ดูสิเสียโลกเสียยามเสียลมมาเลยจะทำบุญซะหน่อย ไม่ทำไม่ทำมันแล้วข้าวหม้อนี้ คนไม่ต้องกินพระไม่ต้องแดกเทให้หมายัดหาไป
เอา
คุณนาย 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 คุณท่านไล่คุณนายอย่างนี้ได้ยังไงฉันทนไม่ได้ฉันรับไม่ได้ฉันไปแล้วนะ ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่รำลูกา
กลับบางกวยไปซะอีกนะไปเลยนี่ไปเลย โอ้โหนี่มันอะไรวะวันนี้เฮ้ย ไอ้ห้าจิ๊ก พวกมึงก็เหมือนกันทั้งไอ้เขี้ยวไอ้ด่างเลย ออกห้ากินกันแต่เช้าเลยพวกมึงอ่ะเนี่ยอย่าให้กูเจอนะพวกนี้มายืนอยู่หน้าบ้านกูอีกกูจะเอาติ๊กยิงหัวพวกมึง <laughs> ทะเลาะกับหมาก็รับ
หลวงตาขอรับ ไม่ใช่ขอรับ เราไม่มีภัตตาหารกันแล้วและเราจะเอาอะไรฉันเช้ากันขอรับหลวงตา
ไม่ เยอะ มีโยมใส่บาตร ไปหมด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหลวง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ช้าหลวงตาช้าไป กลับบ้านขอรับ
ช่วยด้วย
ส่วนทางด้านแม่ดวงเดือนวิ่งหนีเจ้าดาว
ช่วยด้วย
เดี๋ยว
ช่วย
โยมแม่
เด่น
โยมแม่
ลูกแม่
เอ้ยอย่าโยมสีกาโดนตัวพระไม่ได้ เดี๋ยวอาบัตินะโยม
นี่โยมแม่ ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ท่านเด่นจริงๆใช่ไหม
ลูกมาบวชอยู่นี่สักพักแล้วครับ
เห็นบุญของโยมแม่ ได้เห็นชายพระเหลืองของท่าน
เจริญพรนะโยมแม่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วโยมแม่ ไปยังไงมายังไงวิ่งล้มลุกคลุกคลานมา แล้วโยมพ่อล่ะเธอเจ้าดาวล่ะมาด้วยหรือเปล่า
โยมพ่อ ตายแล้วท่าน
โยมพ่อตายแล้ว แล้วเจ้าดาวล่ะ
เจ้าดาวมันก็ขาดสติ บังคับให้แม่เปลี่ยนชุดดำแล้วเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อ แม่ไม่ยอมทำดาวมันได้ทำร้ายแม่มา แม่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้ว แม่ทุกข์ใจเหลือเกิน
กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยเหลืออะไรโยมแม่ได้ นอกจากชี้ทางสว่างให้กับโยมแม่ นั่นก็คือให้โยมแม่ มาบวชอยู่กับลูกที่นี่ จะเป็นทางเดียวเท่านั้นที่ทำให้โยมแม่พ้นทุกข์ครับ
ถ้ามันเป็นหนทางดับทุกข์ โยมแม่ จะบวชอยู่กับท่านที่นี่นะเจ้าค่ะ
เจริญพรนะโยมแม่
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงโยมแม่ เดี๋ยวให้นรสิงห์โกนหัวให้
โกนเลยไหมแม่
ใจเย็น ไปดูหลวงตาก่อนไป
จะขอชี้ทางสว่างธรรม เพื่อตัดกรรมที่ก่อ
แม่ต้องร้องไห้ ใจเหี่ยวห่อ ทำตามลูกน้องไม่มี สงบจิต อุทิศดวงใจ บวชตามลูกชาย เป็นชี
ฝากด้วยนะท่าน
ได้ครับท่าน ไปกลับวัด รีบไปไหน ไปดูหลวงตาดิมันตีเขา เขาเป็นไรวะ
รถทะเบียน3361อุทัยธานีขยับรถเลยครับ3361